หวัดดีครับเพื่อนๆวันนี้วันหยุดสบายผมมาอีกแล้ววันนี้นะครับผมคิดคอนเทนต์ขึ้นมา1เรื่องนะครับเนื่องจากเห็นคอมเมนต์จากเพื่อนๆนะครับแล้วก็มีถามผมมานะครับบีบีกันเนี่ยครับวันนี้ผมจะพูดถึงในเรื่องปืนสั้นอัดแก๊สนะครับเพราะผมพูดเรื่องนี้ในปืนยาวอัดแก๊สไปแล้วนะครับเอาเป็นการแชร์ความคิดแล้วก็สิ่งที่ผมเจอมาแนวทางอะไรประมาณนี้นะครับเผื่อจะเป็นข้อมูลให้เพื่อนๆได้อีก1ข้อมูลนะครับสำหรับเสน่ห์ของบีบีกันปืนสั้นอัดแก๊สนะครับก็คือจำลองแบบมาจากในอวปหรืออาวุธปืนนะครับจะจำลองมาเหมือนไม่เหมือน ใกล้เคียงได้มากเท่าไหร่ก็อยู่ที่ยี่ห้อแล้วก็งบประมาณของบีบีกันกระบอกนั้นๆนะครับและเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งของบีบีกันนะครับก็คือ เมื่อเรายิงจนลูกหมดแล้วใช่ไหมครับมันจะ เกิดการค้างสไลด์นะครับหรือว่าหยุดเลื่อนปืนนะครับอันนี้ก็เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งที่คนเล่นบีบีกันทั้งหมดก็อยากจะให้เกิดขึ้นนะครับเพราะว่ามันดูเสมือนจริงนั่นเองนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะพูดถึงบีบีกันที่เป็นยอดนิยมใช้อยู่ โดยทั่วไปเลยนะครับที่เล่นกันนะครับก็คือโมเดล 1911 กับโมเดล Glock นะครับมันก็จะมีปัญหา พอเล่นไปสักพักหนึ่งนะครับก็จะเกิดการไม่ค้างสไลด์เกิดขึ้นนะครับหรือ ก็อาจจะเกิดในปืนใหม่ได้เช่นเดียวกันอย่างที่ผมเคยเจอนะครับก็มีโอกาสเป็นไปได้แต่น้อยนะครับแนะนำเลยว่าถ้าเกิดปืนใหม่ๆที่เพิ่งซื้อมานะครับไม่ได้ไม่เท่าไหร่อ่ะถ้าเกิดเกิดปัญหานี้ให้ติดต่อกลับไปที่ร้านนะครับก็คือให้เขาแก้ปัญหาให้หรือเขาจะทำยังไงก็ว่าไปนะครับเพราะปืนใหม่ๆไม่น่าเกิดนะครับ สาเหตุของปืนใหม่ที่เกิดก็คือเกิดจากการผลิตนั่นแหละครับวัสดุอะไรก็ว่าไปนะครับเพราะผมก็เคยเจอกับตัวมาแล้วนะครับการค้างสไลด์นะครับเราต้องรู้ระบบมันก่อนนะครับว่ามันค้างยังไงนะครับ เราจะได้แก้ปัญหาถูกถ้าเกิดเกิดปัญหานะครับคือเนี่ย การค้างสไลด์ก็เกิดจากการทำงานผสานกันของอะไหล่ในแมกกาซีน อะไหล่ที่เฟรมแล้วก็สไลด์นะครับก็คือเมื่อลูกหมดนะครับไอตัวดันลูกเนี่ยมันจะสุดนี่ใช่ไหมครับแล้วมันจะมีกระเดื่องตัวเนี้ยแง่งตัวเนี้ยซึ่งมันจะไปชนกับตัวรับของคันค้างสไลด์นะครับพอชนเสร็จมันก็จะยกตัวขึ้นไป ล็อกกับตัวล่องล็อกตรงนี้นะครับทั้ง 1911 ทั้ง Glock นะครับนี่ ก็จะ สัมผัสอย่างนี้นะครับทีนี้เนี่ยถ้าเกิดมันเกิดผิดปกติคือมันไม่ยกมันไม่ขึ้นมันไม่ไปชนด้วยอะไรก็ตามนะครับมันก็จะไม่ค้างนั่นเองนะครับคือในอวป พลังงานอยู่ที่กระสุนนะครับพอลูกหมด มันจะยิงไม่ได้มันก็จะแชะถึงมันจะไม่ค้างมันก็จะแชะนะครับแต่ในบีบีกันน่ะพลังงานมันอยู่ในแมกกาซีนนะครับมันก็ยังทำงานต่อไปจนกว่าจะแก๊สหมดนั่นเองนะครับ ทีนี้เนี่ยไอเหตุการณ์แบบนี้มันก็มักจะเกิดกับปืนเก่าๆที่บอกไปนะครับสาเหตุนะครับที่ผมเคยเจอและผมเคยเห็นมานะครับเกิดจากแมกกาซีน ส่วนควบตัวนี้นะครับก็คือเหล็กค้างสไลด์แล้วก็เกิดจากสไลด์นะครับแต่อันดับแรกที่เราควรจะเช็คเลยนะครับก็คือพลังงานก็คือแก๊สมันนั่นเองนะครับที่มันจะไม่ค้างสไลด์ได้ก็เพราะว่าแก๊สมันอ่อนนั่นเองนะครับก็คือสมมุติเรายิงไปเนี่ยและแก๊สมันออกมากหรือว่ายิงถี่เร็วๆอ่ะ แรงดันมันจะลดลงหรือแก๊สมันน้อยลงแรงดันจะลดลงทำให้เวลาสไลด์วิ่งครับมันจะไปไม่สุดมันก็จะไม่สามารถยกขึ้นมาจนถึงร่องทำให้ค้างสไลด์ได้นั่นเองนะครับก็ต้องดูความแรงของแก๊สก่อนนะครับอันดับแรกนะ แล้วก็ลองทดสอบดูถ้าเกิดมันไม่ใช่กรณีนี้ก็ค่อยดูในกรณีต่อไปนะครับ สำหรับสาเหตุ แรกๆเลยนะครับเราก็ต้องดูแมกกาซีนก่อนนะครับก็คืออะไหล่ในแมกกาซีนเนี่ยมันผิดปกตินั่นเองนะครับสปริงดันลูกในแมกกาซีนเนี่ยครับมันอาจจะอ่อนหรือมันล้านะพอเล่นมาสักระยะหนึ่งนะครับ วิธีแก้คือเปลี่ยนเป็นของใหม่มันก็จะแข็งขึ้นนะครับแต่เล่นไปสักพักก็อาจจะเป็นอีกนะครับแต่ก็แล้วแต่นะจังหวะที่เราจะเจอตัวไหนนะครับว่าดีไม่ดีเนาะ อีกอย่างก็คือถอดเอามายืดนั่นเองนะครับก็จะเป็นแมกกาซีนบางรุ่นนะครับบางยี่ห้อก็จะเจอเหตุการณ์นี้นะครับส่วนต่อไปก็คือตัวดันลูกในแมกกาซีนก็คือตัวเนี้ยมันอาจจะบิ่นหักแตกหรือผิดปกติอะไรก็ว่าไปนะครับมันเลยไม่สามารถ ดันจนถึงเหล็กค้างสไลด์ตัวนี้นะครับทำให้ยกไปไม่ถึงนั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นส่วนในแมกกาซีนและในส่วนของแมกกาซีนของ Glock ก็เช่นเดียวกันนะครับมันก็มีตัวดันลูกเหมือนกันตัวนี้นะครับอาจจะเสียหายแตกหักถ้าเกิดไม่ค้างนะแล้วก็สปริงแม็กอ่อนก็ใช้วิธีเดียวกันกับ1911นะครับ เมื่อแมกกาซีนแล้วนะครับก็จะเป็นตัวที่ผมบอกก็คือส่วนควบคือตัวนี้คือเหล็กค้างสไลด์นั่นเองนะครับ ก็คือมันเกิดจากการที่ว่า ตัวยกตัวรับยกมันหัก สึกหลอแตกเสียหายอะไรอย่างเงี้ยซึ่งตัวนี้เป็นของ V นะมันจะไม่เหมือนของระบบมารุอินะระบบมารุอิจะเป็นอีกแบบนะครับ อันนี้เป็นของ EG 723นะครับระบบมารุอิมันจะเป็นเนี่ยมันจะเป็น แง่งออกมาอย่างนี้เห็นไหมครับนี่อันนี้คือของจีนก็ก๊อปมารุอินะครับอันนี้ของ มารุอิ เนี่ยมันจะเป็นแง่งออกมาอย่างเงี้ยนะครับ และไอ้แง่งตรงเนี้ย คือของจีนบางทีมันทำไม่ค่อยดีมันจะสึกหรอแตกหักนะครับปัญหาจากเหล็กค้างสไลด์คือสึกหรอแตกหักบิ่นเช่นเดียวกันวิธีแก้คือเปลี่ยนเพราะว่าตัวนี้มันส่วนใหญ่มันจะแต่งไม่ค่อยได้หรอกของตัวนี้เพราะมันจะใช้ตรงนี้ใช่ไหมครับเนี่ยมันจะยกไม่ได้แต่ของ V เนี่ยมันก็จะมีปัญหาตัวนี้เช่นเดียวกันแต่มันไม่มีรับมันจะดันจากตรงนี้เลยนะครับมันจะเกิดปัญหาตรงนี้แทนครับนี่ หน้าแง่งตัวเนี้ยผมไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นไรนะผมเจอเนี่ย พอมันอย่างเงี้ยมันแน่นเว้ยแล้วมันยกไม่ขึ้นครับมันติดอ่ะผมก็เลยแก้ปัญหาด้วยการตะไบตรงนี้ออกไปหน่อยนะครับเนี่ยทุกกระบอกเลยผมตะไบไปนิดนึงมันจะยกได้พอดียกดีเลยครับ ไม่แน่ใจเป็นเพราะอะไรเหมือนกันนะตะไบตรงนี้หน่อยนะครับมันจะทำให้แบบให้ตัวได้ยกดีนะครับอันนี้คือปัญหาของเหล็กค้างสไลด์นะครับ ในปืนกล็อกก็เช่นเดียวกันนะครับแต่เหล็กค้างสไลด์ของกล็อกอะครับมันจะอันนี้ของ KSC นะครับ เหล็กค้างสไลด์ของ Glock มันจะเป็นอีกแบบนึงครับมันจะเป็นเหล็กอันนี้มันจะเป็นเหล็กเลยนะครับไอตัวนี้ส่วนใหญ่มันจะไม่ค่อยมันจะบิดนั่นเองนะครับและไอตัวนี้มันจะเหมือนจะว่ามันใช้ไปมันจะเหมือนกับ แหงนขึ้นมาครับมันทำให้แบบสูงขึ้นแล้วพอเนี่ยมันจะดันไม่ขึ้นนั่นเองนะครับขึ้นไม่สุดนั่นเองนะครับในส่วนของปืน Glock นะครับในเหล็กค้างสไลด์นะครับ ต่อไปก็มาจะเป็นตัว เลื่อนปืนนะครับเลื่อนปืนเนี่ยก็คือล่องเนี่ยครับ คือเกิดจากการที่ว่าล่องเนี่ยมันบิ่นครับมันบิ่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 นไปเรื่อยนะครับทั้ง Glock ทั้งเนี่ยมันจะบิ่นไปเรื่อยไหมครับเกิดจากการที่ว่ามันกระแทกกับไอเนี่ย แล้วเวลาเราปลดนะเราปลดอย่างเงี้ยเราปลดลงมาอย่างเงี้ยครับปึ้งมันก็เกิดการเฉือนไปเรื่อยครับพอเฉือนไปเรื่อยใช่ไหม มันก็ทำให้ตรงเนี้ยเหมือนกับแหว่งไปครับพอแหว่งไปหน้ารับมันก็จะไม่สมบูรณ์นะครับเพราะหน้ารับไม่สมบูรณ์มันก็จะชนแล้วก็จะไม่หยุดมันก็จะไปเรื่อยนะครับไอ้ตัวนี้นะครับนี่ ไอ้ตัวของ Glock ก็เช่นเดียวกันนะครับอันนี้ผมเคยแก้ปัญหากับตัวนี้นะครับนี่เห็นไหมครับ ของ Glock 17 WE นี่ครับของผมเคยบิ่นแหว่งไปเลยอันนี้ผมแก้ปัญหาด้วยการตะไบนะครับอันตะไบใหม่ให้มันตรงนะครับเพื่อจะได้รับกับ เหล็กค้างสไลด์หน้าตัวนี้ได้นะครับอันนี้คือการแก้ปัญหาที่สไลด์นะครับอันนี้ก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งนะครับ ในส่วนสาเหตุอื่นๆนะครับก็ต้องดูตามหน้างานว่ามันน่าจะเกิดจากอะไรได้นะครับแล้ว สำหรับตัวอื่นนะครับก็มีโอกาสที่เจอ ทั้งปืนใหม่ ก็มีโอกาสปืนใหม่ที่บอกไปก็เป็นที่อุปกรณ์มานั่นเองนะครับปืนใหม่ที่ผมเจอคือตัวนี้นะครับ1911 มารุอินะครับซื้อมาก็เจอเลยนะครับแรกๆเลยแต่ผมดูเช็คแล้วผมมีอะไหล่ผมก็เลยแก้ปัญหาไปไม่ได้ติดต่ออะไรไปก็แค่คุยกับเขาไปเห็นเขาบอกว่ามันก็อาจจะมีปัญหาอย่างเงี้ยนะแต่ทีนี้ ก็เหมือนเขาก็จะดูแลแหละแต่ผมไม่เป็นไรผมทำเองได้นะครับก็คือตัวเนี้ยมันเตี้ยกว่าไอ ของอีกอันนึงอ่ะคือเตี้ยกว่าปกติผมก็เลยต้องเปลี่ยนตัวนี้พอดีมีอะไรอยู่ก็เลย แก้ปัญหาได้ใช้ได้ค้างได้เหมือนเดิมนะครับตัวนี้ใหม่ๆเลยแล้วก็อีกตัวหนึ่งคือ <laughs> ICS ตัวนี้นะครับ ICS เล่นมาประมาณอาทิตย์2อาทิตย์มั้งไม่ค้างสไลด์ก็เลยเช็คดูปรากฏว่าตัวนี้สปริงอ่อนนะครับไม่รู้เป็นหัวตัวผมหรือเปล่านะ อาจท่านอื่นอาจจะไม่เจอแต่ผมเจอสปริงอ่อนผมเลยถอดมายืดหาย ที่รู้เพราะว่าอะไรผมก็ดูอย่างอื่นแล้วไม่น่าจะเกิดจากอื่นก็น่าจะเกิดจากไอ้ตรงนี้ก็เลยลองเอามายืดดูหายนะครับก็เลยแก้ปัญหาไปได้นะครับไอ้ตัว ICS Cross ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับตัวนี้ก็เจอ ตัวนี้เกิดจากสปริงคุมคันค้าง มันแข็งไปนั่นเองครับผมแก้ปัญหาด้วยการตัดให้มันสั้นลงเพื่อจะนิ่มขึ้นจะได้ยกคันค้างได้นั่นเองนะครับตัว Sig Air Pro Force M18 เคยรีวิวเคยแนะนำคุยไปแล้วเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ เสประการ DE50 นะครับสีทองตัวนี้นะครับ ตัว ผมไม่ค้างผมก็ดูเช็คดูเกิดจากอะไร ไอ้ตัวนี้มันถอนขึ้นมาผมไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะอะไรนะมันขยับถอนมาพอมันขยับถอนขึ้นมาไอ้ตัวเนี้ยมันก็ไม่ถึงเนี่ยครับมันก็ไม่ถึงไอ้ตัว ร่องค้างสไลด์มันก็ไม่ค้างสไลด์นั่นเองนะครับ ก็ไม่รู้จะแก้ไงตรงกันตัวนี้เพราะว่าไม่ได้ทำอะไรเลยนะผมก็เลยดันเข้าไปเวลาเป็นก็ดันเข้าไปแล้วก็เช็คดูเวลายิงนะไม่ค่อยได้ยิงเท่าไหร่ด้วยก็ไม่เป็นไรยังไม่ได้คิดแก้ปัญหานะเอาไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยคิดกันแต่ไม่รู้มันหลวมหรือมันถอนเพราะอะไรนะผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันตัวนี้ก็ต้องขอละไว้ก่อนนะครับ ในส่วนสาเหตุอื่นๆนะครับผมก็ยังไม่เจอนะและปืนตัวอื่นก็ยังไม่เจอนะผมก็ไม่ค่อยเจอหรอกก็เห็นคนท่านอื่นเจอนะครับก็เลยมา เล่าสู่กันฟังแล้วก็ที่พบมา แล้วก็เคยเจอกับตัวในบางตัวก็แก้ไปก็มาเล่าสู่กันฟังนะครับสาเหตุก็อย่างที่บอกไปวิธีแก้ก็อย่างที่บอกไปก็ดูหน้างานแล้วกันนะครับว่าน่าจะเกิดจากตรงไหนยังไงแล้วก็ค่อยๆทำไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เลยมาคุยเล่าสู่กันฟังนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เลยหวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างนะครับผิดพลาดไปในต้องขอให้นี้ด้วยขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมสวัสดีครับ